เนาะ ปลาค่อใหญ่ติดนะ นะ อุ้ย อุ้ย อีพ่ออีแม่พ่อ สวิงก็บ่ได้เอามา พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ เขาเบ้าตาเลย เหยื่อขี้กระเดือนได้นี่นะ ถ้าสาวเพียวได้เหยื่อเป็นมาแฮ่งสิคัก ปลานี่นะ นี่ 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 อู้ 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 โตบ่ใหญ่เท่าอันได้เมื่อกี้ ปลากินเบ็ดดีๆ แม่มื้อนี้ สาวเพียวยังบ่ทันได้เมือจักอันนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา อู้ ปลาโตงามอีกแล้ว นี่ ปาด นี่ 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 เบิ่งดู มันสิปลาดุกหัวโปอีกบ่ นี่ ดึงขึ้นมา อู้ ตัวอ้วนอยู่พี่น้อง นี่ นี่ ตัวอ้วนอยู่ ปาด ตัวบักใหญ่นี่ งามคักนี่ ปลาเหลืองอุ้ยหุยเลย ตัวอ้วนอยู่เนาะ พี่น้องใส่เบ็ดอีกแล้ว <laughs> หาเหยื่อก็ยากยากพี่น้อง เหยื่อเป็นนะ สาวเพียวอยากได้อันพวกเขียดกับกบน้อยกับอันปลาเข็งน้อยนะพี่น้อง เฮาว่าได้เหยื่อขี้กระเดือน เหยื่อขี้กระเดือนนี่กะ คือว่าก็ได้อยู่ดอก ปลาหลากหลายเนาะพี่น้องนะ แต่ว่ามันก็ร่อนง่ายกับปลา ปลามันก็โตบ่ใหญ่เท่าเหยื่อเป็นหั้นนะ แต่ก็เอาละ เหยื่อหยังก็ได้คือกัน มา ก็หม่องเก่าเฮานี่แหละพี่น้อง สาวเพียวสิบ่ใส่หนองเนาะ หนองนี่สาวเพียวคาดว่าปลามันจะขึ้นมาไฮ่นาแล้ว สาวเพียวสิใส่แต่ไฮ่นา หนองนี่จะเว้นก่อน ใส่บ่ค่อยได้หนอง มีแต่ปลาซิวกิน อันพี่น้องใส่หม่องเก่าเฮาที่อันถืกปลาค่อละ เอา เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าเด้อ ขอหาอยู่หากินนำแน่เด้อ มันๆ เด้อ ขี้กระเดือนนะตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าได้ตัวใหญ่ ขี้กระเดือนโคน ขี้เดือนขาวบ่ ขี้เดือนหยังบ่ มันกะสิบ่ร่อนง่าย เพราะมันเหนียวเนาะ ปัญหายากตัวใหญ่ มีแต่ตัวแบบน้อยๆ ตัวใหญ่มีน้อย เอาใส่ไปนี่ สาวเพียวก็บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะ ขี้กระเดือน เดี๋ยวใส่เหยื่อเสียบไว้เลย เสียบไว้นี่เลย เพราะว่าบางคนเพิ่นก็กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อสาวเพียวลงคลิปเพิ่นก็กินข้าวไปพร้อมเบิ่งไปพร้อม เพิ่นสิขี้เดียดหั้นนะ ก็ใส่เหยื่อไว้แล้วก็มาเลย ปลาย่านว่าขึ้นไฮ่นาแล้วล่ะ ปลานะ เลยสิใส่นำไฮ่นา อีกหลังหนึ่ง เบ็ดเกี่ยวกันแล้ว ข้าวก็เริ่มสูง โดโด้มาแล้ว โดโด้ โดโด้ มาแล้ว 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 มาพี่ โอ้ย มาพี่ โดโด้ มาแล้ว มาไว ไว ไว โดโด้ มา มา มันแห้งเด้ มองเทิง ใส่พุ้น คันเบ็ดก็จักเสื่อมสภาพพี่น้องเอ้ย ใส่อันบ่พอเท่าใด <laughs> เอาเหลาบ่ค่อยดีเนาะ ช่างเขาเจ้าเฮ็ดให้กะเฮ็ดบ่ค่อยอันนั้น ไป แสงสีทอง ตะเว็นเริ่มลับขอบฟ้าแล้ว คือจั่งเล่นเฮือนน้อยแท้น้อ เอาขี้ดินบ่เฮ็ดหัวใจ เอาใบไม้มาซื้อโตน้องไว้ ซั่นติ จึงบ่เห็นค่า คือจั่งผักกำละ 5 ละ 10 ที่หยิบติดมือขึ้นมา ไว้ซื่อๆ แต่บ่ให้ราคา เด้อพี่น้อง สามหลังสุดท้าย เฮาก็สิยามกลับ บ่แม่นร่อนเบิดแล้วบ่ ตัวสิใส่ก่อนนั่นก็ได้ ไป อันนี้คือหลังสุดท้ายพี่น้อง เฮาก็สิยามกลับเนาะ ตามเหยื่อ เอา เรียบร้อย ข้าวก็กำลังงามพี่น้องเอ้ย ไป ยามกลับบัดนี้ ปลากินแล้วพี่น้อง ย่างกลับมา อ๊าบ <laughs> ปลาเข็งน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ตัวแรกแหกหมาน ดูไหม อันเบ็ดก็ได้ ใหญ่กว่าฮอดปาก เอา ผ่อนถุง นางเอาอันถุงแยงมา ปลาเข็งตัวที่สอง หม่องที่ได้ปลาดุกใหญ่หั้นใดพี่น้อง หม่องนี้นะ จะใส่ปลาดุกใหญ่มาอีกบ่น้อ ที่ได้ปลาเข็งนี่ละ <laughs> ปลาเข็งกะดีพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้เนาะ นี่ เท่ากัน เสี่ยวกัน เอา ลงไป พี่น้อง ปลาน้อยอีกแล้ว โอ้ย ปลาน้อยปลานี่แท้เนาะ มึงดูนี่ คอน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> หั่น นี่แหละ คนว่าเอาปลามาเกาะใส่ โอ้ย กะจักสิมาเกาะเหียงนะ น้อยปานนี้เสอะ คันเกาะก็เอารุ่น 2 โลพู้นแหละมาเกาะ มันจึงเป็นตาเบิ่ง จักสิมาเกาะเหียงนะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยๆ แบบนี้เสอะ คิดหยังก็ได้ <laughs> โอ้ย กินลึกซะด้วย โอ้ โอ้ ยังติด นะ นะ อุ้ย อุ้ย อีพ่ออีแม่พ่อ สลิงก็บ่ได้เอามา พี่น้องเอ้ย อู้ นี่ นั่น อย่าประมาทเด้อ เหยื่อขี้กระเดือนทำงานเลย เห็นบ่นี่ ตัวบักใหญ่ ใหญ่สำหรับเหยื่อขี้กระเดือนได้นี่ ปกติได้กะลอกะแลที่ผ่านมา อันนี้ยังบ่ทันเมือเฮือนเลยพี่น้อง ยามกลับนะ มือ พี่น้อง เขาเบ้าตาเลย เหยื่อขี้กระเดือนได้นี่นะ ถ้าสาวเพียวได้เหยื่อเป็นมาแฮ่งสิคัก ปลานี่นะ ปลาใหญ่นะมันมีหลาย แต่ว่าเฮาอันบ่มีเหยื่อเป็น เพราะว่าปลารุ่นนี้มันมักกินเหยื่อเป็น แต่ว่ามันก็ได้อันมากินเหยื่อขี้กระเดือนก็โคตรดี ได้หาเหยื่อเป็นบ่มีเด้ มาพี่น้องหลังนี้บัดนี้ ปลาเข็ง อัน บ่แม่นมันกินปลาเข็งนี่บ่ ปลาคอเมื่อกี้นี่ เพราะว่าท้องมันปุ้งๆ แหมพี่น้อง แม่นปลาเข็งมากินแล้วมันมากินปลาเข็งต่อก็บ่จักแล้วเนาะ นี่ ส่วนมากก็เหยื่อขี้กระเดือนก็แบบนี้ล่ะ คะลอคะแล ก็ว่าปลากินถี่กว่าทุกเทื่อที่สาวเพียวใส่อยู่ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นจุ๊บแจ้มจุ๊บแจ้มจุ๊บแจ้มอยู่แม่พี่น้อง อยู่อันไฮ่นานะ เพราะปลาหลายอยู่ มันขึ้นมาไฮ่นา ปลาติดอีกแล้ว ปลากินเบ็ดดีๆ มื้อนี้นะ ปลาค่ออันนี้นะ ที่ผ่านมาได้ปลาเข็ง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่ๆๆๆ โอ้โห โตบ่ใหญ่เท่าอันได้เมื่อกี้ ปลากินเบ็ดดีๆ แม่มื้อนี้ สาวเพียวยังบ่ทันได้เมือจักเทื่อเด้นี่ ยามกลับนี่ก็บักโดนๆ นี่ ได้ปลาเข็งแต่บักหลายโต ที่ผ่านมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันหลาย โอ้ กินลึกอยู่ ถืกสามสี่หลังเรียนติดมาเลยปลาเข็งดอก โตบ่ใหญ่ปานใดก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะ ตัวนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ปลาค่อ พี่น้องเอ้ย ติดปลาเข็งอีกละ ยังบ่ทันเมืออยู่ <laughs> ยามไปยามมาก็ติดปลาเข็ง ปลาเข็งติดหลายคัก บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิด ติดหลายแฮง ถ้าถ่ายให้เบิ่งแฮงพิลึก บ่ทันฮอดเมือกินข้าวซ้ำ ค่ำมืดดึกดื่นเลย ปลาค่อน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อยกินเบ็ดดีดี สาวเพียวก็เลยถ่ายให้เบิ่งก็แทบจะบ่ไหว กินหลายอีหลีพี่น้อง ปลามื้อนี้นะ มื้อปลากินเบ็ด ถึงจะเป็นตัวน้อยก็ช่างเถอะ แต่ว่ากินถี่กินหลาย ดูปลาน้อยนะ ได้หมกหม้อบักใหญ่เลย ปลายังบุพี่น้องเอ้ย มันหลุดไปแล้วบ่ ปลาเข็ง ก็จะมาปลาเข็งกินเบ็ดดีดีมื้อนี้ ดูนี่ เจอแต่คุณหมอ <laughs> โอ้ย ท้องใหญ่ อิ่มคักนะเนาะ มาพี่น้อง เข้ามายามรอบสองเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย ปลาก็ได้ อันหลังที่ถืกปลาค่อใหญ่ได้นี่ ส่งลูกมาบัดนี้ น้อยแท้น้อยว่า หัวหน้าเอ้ย อยู่ไสล่ะ คือบ่เห็น เอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันช่วงนี้กับเวลา 2 ทุ่มปลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มายามรอบสอง เมือกินข้าว มาเบิ่งอีก ล่อนป๊าดเหยื่อ ตามไว้แล้วก็เมือ ล่อนบ่เลย มาพี่น้อง หลังติดกันแหละต่อมา ฮะ <laughs> เหยื่อขี้กระเดือนเนาะ มันก็แบบนี้แหละ โอ้ย เสี่ยวกันตัวนี้ นี่แหละพี่น้อง เออ ห้วย น้อยๆ คืองับมือ เหยื่อขี้กระเดือนมันก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง หลังนี้ ตัวใหญ่ขึ้นมาแน่ นี่ยินเสียงดิ้นอยู่เมื่อกี้ย่างมานี่ นี่ ตรงไข่ขึ้นมาแน่ ใส่ป่น อ่ะ เอาขึ้นมา มานี่ ดึงขึ้นมา โอ้ ท้องมันใหญ่ๆ พี่น้อง กินปลาเข็งบ่นี่ นี่ ท้องบักใหญ่ๆ หนึ่ง ย่านอยู่ สาวเพียวได้ปลาเข็งน้อย สาวเพียวก็บ่ได้ปลดหลายหลังอยู่ได้ ก็เอาไว้ให้ปลาค่อมากิน ปลาติดอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว หลังนี่กะ ตัวเท่ากันบ่นี่ นี่ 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 โอ้ย จะหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย ดึงขึ้นมา อู้ ตาย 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 สวิงก็บ่ได้เอามา นี่ โอ้ย เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวเด้อ นี่ เท่ากันเป๊ะเลย โอ้ย เกาะมิ่นๆ ซะ ไคแต่บ่หลุด <laughs> ดึงขึ้นมาว่าซั่น นี่ เกาะอยู่ใต้เหงือกนี่ เห็นบ่ ป๊าด ไคแต่บ่หลุดพี่น้อง <laughs> นี่ อ้าย <laughs> มือเดียวก็หลุดแหละ มันบ่เกาะปาก มันเกาะอยู่ใต้คาง โอ้ยเนาะ บุญวาสนาอีเจ้ยยังได้กินอยู่ เกือบหลุด เอ้า พี่น้องเอ้ย สาม สี่แต้มบ่ เออ สี่แต้ม ปลาค่อทั้งเบิดเลย พี่น้อง ปลากินเบ็ดอีกแล้ว อันนี้ก็ได้ ปลาดุก ปลาดุก คิดว่าบ่กินเถอะดอก นี่ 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 มาเบิ่งดู มันสิปลาดุกหัวโปอีกบ่ นี่ ดึงขึ้นมา <laughs> โอ้ ตัวอ้วนอยู่พี่น้อง นี่ นี่ ตัวอ้วนอยู่ ป๊า ตัวบักใหญ่นี่ งามคัก ป๊า เหลืองอุ้ยหุยเลย ตัวอ้วนอยู่เนาะ คิดว่ามันสิอันปลาดุกจ่อยคือชุดนั้นแหละ เนี่ย ต้องปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกนี่ ย้านแต่สาวเพียวก็ได้ย้านเงี่ยง มา ปลดก่อน ใช้เวลา ขอเวลาสักครู่ มึง งามคักพี่น้อง เหลืองงามคัก โอ้ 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 อ้วนดีอันนี้นะ เออ มันจังแม่น มันเป็นหัวปูก้นลีบอยู่ <laughs> บ่คักแล้วแบบนั้น ปลาดุกนาของแท้เนาะ เหลืองอุ้ยหุยดีเนาะ หลังนี่ปลาดุกติด นอนโคโลอยู่ กำลังสิย่างเมือ สุดท้ายเลยล่ะนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา อู้ ป๊าด ตัวงามอีกละ นี่ ป๊าด งามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินบ่ลึกปานใดนี่ ป๊าด จะบอกนะ นี่ เกาะมุมปากน้อยเดียว นี่ ตัวงามอีกแล้ว <laughs> มาพี่น้อง ฮอดเฮือนละเมื่อยขนาด โอ้ย ย่างลบไปลบมาขนาด อันนี้รอบอันที่สาวเพียวยามกลับใส่แล้วก็ยามกลับพี่น้องนี่ ปลาเข็งนะ บักหลายนี่ ตัวนี้ ท้องมันบักใหญ่ จักมันกินปลาเข็งก็บ่จักที่มันกินเบ็ดสาวเพียวนะ นี่แหละ อันนี้ปลาค่อกันนี่ สี่ตัวเนาะ ตัวน้อยพร้อมปลาเข็งนะ หลายโพดนะ อันนี้เดสมอลลี่ อันเบิดละ มารอบสอง ไปยามรอบสอง อันนี้นะ เบิ่งรอบสอง มันได้จักโต ได้หลายโต หกเจ็ดโตพู้นละ ปลาน้อยปลานี่พร้อมนี่ นั่น เสร็จปลากองดองแล้วบ่ ปลายังเนาะ ปลาดุกอุ๋ย อันนี้นะพี่น้อง นี่ ตัวนี้ที่ได้อันเมื่อกี้นะ ตัวเท่าๆ กันเลย ปลาดุกนี่ ตัวนี้เหลือง อันนั้นมันบ่เหลือง โอ้ย ยังถ้าลุ้นมื้ออื่นอีกได้นี่ มื้ออื่นถ้าเหยื่อมันเหลือก็สิได้ลุ้นอยู่ ถ้าบ่เหลือก็สิได้ไปเก็บเบ็ดซื่อๆแหละพี่น้องเอ้ย มันเหยื่อขี้กระเดือน แต่ก็โอเคนะ สาวเพียวว่าปลามันเริ่มกินเบ็ดแล้ว มันเริ่มอันกินเบ็ดตอนหัวค่ำที่แบบคือกันกับปีกายนี่นะพี่น้อง ช่วงปีกายสาวเพียวจะใส่ช่วงนี้แหละ เอามา เอาปลาออกบ่เบิด จะใส่ช่วงนี้แหละปลานะ มันกินหัวค่ำ กินสวบกับกุบกับกุบกับตลอดนะ ที่สาวเพียวอันหยังก็ยามไปยามมาปีกายนี่ นี่มันเริ่มกินแล้ว เอ้า ถ้าลุ้นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเหยื่อเหลือก็สิได้อันลุ้นอยู่ ถ้าบ่เหลือก็สิได้เก็บเบ็ดซื่อๆ ผลงานรอบค่ำเฮาก็ โอ้ เป็นที่น่าพอใจแฮง มาที่เพิ่นอันนี่นะ เศษปลากองดองสาวเพียวก็เก็บใส่ตู้เย็น ปลาเข็งมื้ออื่นจะมาคั่วเนาะ ขังไว้พวกนี้ เอา ถ้าลุ้นมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้ก็ขังไว้ สิได้เก็บเบ็ดมื้ออื่นล่ะ <laughs> บ่ได้ยามนะ สิได้เก็บเหยื่อ ย่านบ่เหลือ เหยื่อร่อนดุโพด มาพี่น้อง มายามเบ็ดยามมื้อเช้าบัดนี้ นี่เบิ่งหลังนี่ เบิ่งดูนี่ ปลาดุกติดนั่น ดิ้นไปดิ้นมา อันเศษปลากองดองนะ กะปู อันหนีบ อันซอยเบิด อ้าว หลังที่สองนั่นนี่ หมานแล้วหลังที่สองก็ได้ เอาขึ้นมา พัน ใครแต่มันบ่หลุดไปเนาะ หากระตุย บางคนว่า เอ้า เจ้าคือว่าตุยๆ แปลว่าหยังตุยๆ แปลว่าเศษปลากองดองหั่นแหละ เพราะว่าโลกโซเชียลเนาะ เขาก็พากันว่าบัดนี้ ท้องใหญ่อีแหละ มันกินปลาเข็งอยู่บ่ <laughs> อันปลาดุกกินปลาเข็งอยู่บ่พี่น้อง นี่ปลาดุกอุยพี่น้อง ปากน้อยๆ จอมๆ ปลาดุกอุยนะปากน้อยเนาะ นี่ ปากมันจะน้อยๆ นี่ ที่สาวเพียวเคยได้นะ ปากใหญ่ๆ กว้างๆ คือปลาแบบมันหลุดมาจากสระนี่แหละ ที่ว่าเขาจะปล่อยไว้สระแล้วเขาบ่ให้อาหารนะ ที่สาวเพียวได้ นี่เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งแบบนี้นะ ปลาดุกอุย ปากจะจอมๆ เนาะ แล้วก็ตัวเหลืองๆ แซ่บด้วยบัดนี้ ลึกโพด เอาไปจังซี่ละ หันปลด มันกินลึก เอ้า <laughs> คิดว่าบ่ติด เบิ่งแม่ ตัวน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาเข็ง นี่รุ่นนี้เกาะเบ็ดพี่น้อง เกาะหลัง เกาะหลังให้มันลอย เมื่อคืนสาวเพียวก็เกาะไปหลายตัวอยู่เลย แต่จักสิติดบ่บุนี่ เอ้า อันใดว่าติดเบ็ดเอาโลด ตื่มกับหมู่มันเนาะ ปลากินเบ็ดดีดีพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี้นะ สาวเพียวจะเมื่อยไอ้แหละ <laughs> ย่างปลดปลาลดไปลบมา ปลากินเบ็ดเริ่มกินเบ็ดดีแล้ว จุ้มแจ้มจุ้มแจ้มอยู่นำไฮ่นานะ ปลาขึ้นไฮ่นาหลายละ อ้าว <laughs> ใส่ถุงแรงจะล็อกออก ไปอยู่นำหมู่ ร่อนหมดเหยื่อ มาพี่น้อง หลังจากเฮายามเป้ามาหลายหลัง หลังนี้ อู้ โอ้ ตัวงามอยู่ คุณหมอ นี่ เข็มฉีดยาจังแม่นโพดเนาะ <laughs> ปัก พร้อมที่จะปักมือได้ทุกเมื่อ มันก็ไคอยู่ ถ้าเหยื่อมันยังบ่ได้มันก็ไคอยู่ มันบ่ยังนะ ร่อนคักร่อนแน่ ร่อนโพดร่อนเหลือ ลงไปสามแต้ม พี่น้องเอ๋ย งานเข้าแล้ว คันเบ็ดหาย นี่ใส่หม่องนี่ ว้า บ่แม่นบักซ้ำขาบ่เอาไปนะ ว้า อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ เสียดายเด้อบัดนี้ ปลาแท้ๆ เอาไป เสียบก็ว่าเสียบแน่นอยู่นะ อยู่หม่องนี่ จื่อได้อยู่ อ้าว บาดนี้ งานเข้าแล้ว เฮ้ย เสียดาย บ่เห็น เข้าไป ตัวใหม่เนาะ โอ้ ตาย เสียดายไหม บ่เห็น มันบ่เอี้ยนกับปลาค่อใหญ่แล้ว เอาไปนะ เอี้ยนนี่ ห่วย หลังนี่ เอาไป ปลาค่อ ปลาค่อ อึ๊บ นั่น พอปอก <laughs> ปอก ปลอก ปอก ปอก ถ้ามี เอ้ย กลืนเบ็ดตัวใดก็ได้เนาะ เห็นหัวดีใจเบิด ปลาดุกจ่อยอีกแล้ว ปานใดมันสิอ้วน มึงดูนี่ มึง มันแต่หัว ปลาสัตว์ประหลาด โอ้ย เงือดไหลมึงไหม ป๊าด ว่ามันงู โอ้ย ติดกับสิประตูใหญ่ตัวอ้วนให้แน่พี่น้อง <laughs> มันก็บ่อ้วนจักเทื่อวะ มันก็เป็นอันนี้ ปลาดุกออกจากสระอีหลี เขาปล่อยใส่สระแล้วมันอึดมันหิวตอนช่วงมันแล้งหั่น มันออก มันละหลุดออกมานี่นะ พี่น้อง ได้ปลาดุกจ่อยเลย โอ้ย วาสนาข้อยได้ปลาดุกสองตัว อันนี้ตายจ่อย ป๊าด ปลาดุก ว่ามันเอเลี่ยน <laughs> เห็นแต่เอเลี่ยนแล้วแบบนี้ อันนี้มันตายจ่อย หากะตายได้นี่ เมื่อกี้นี่ก็ปล่อยไปแล้ว อันแบบนี้แหละ ถ้ามันอ้วนมันก็ตัวใหญ่หั้นแหละ บัด <laughs> มันคือบ่อ้วน มันเป็นแนวนี้เนาะ เดี๋ยวล่ะ กลืนเบ็ดอีกแล้วบ่ อันนี้ก็ได้ นี่ วาสนาอีเจ้ยได้กินปลาเข็งไงล่ะ <laughs> ปลาดุกมันจ่อย นี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย แดดก็แต่เช้า ฮ้อนแต่เช้า แดดก็ได้ 6 โมงปลายนึงเด้นี่ แดดคักแดดแน่ ปลาเข็งนี่เสือหลายโพด ปลาดุกสองตัว เอเลี่ยนทั้งเบิด ปลาดุกเอเลี่ยน มาแต่ดาวอังคารได้ละ <laughs> โอ้ พี่น้องเก็บเบ็ดแล้วล่ะ ตอนเช้าบ่หมานเนาะ ถ้ามันมีเหยื่อมันก็สิหมานอยู่ เหยื่อมันร่อนเบิด ปลาดุก <laughs> ได้สองโตก็บ่เป็นกินเนาะ ปล่อยไปเบิด เอ๊ะ ได้ก็บ่หลายดอก บ่สู้อันหัวค่ำ ป๊าด ปลาพี่น้อง เป็นตาได้เหยื่อเป็น ปลาชวบดีขนาด ปลาค่อเป็นตาโตใหญ่ๆ เบิ่ง เบ็ดแต่เพียวก็ถอนไปหลังหนึ่ง จักไปอยู่ไส เพียวว่าโต บ่โตใหญ่ก็แม่นอันเอี่ยน ไป มาเบิ่งอยู่เฮือนบัดนี้นะ ไปโดโด ป๊าด ไปลึกแท้ปลา ปลาเข้าแตกเอเล่เลย <coughs> บ่เห็นอีหลีได้เป็ดตัวนั้น หายไปทางใด พี่น้องมาฮอดเฮือนละ อันนี้ได้เมื่อคืนนี้ อันนี้นะ ช่วงหัวค่ำ ช่วงยามกลับแล้วช่วงหัวค่ำนี่ บ่ ปลามันกินช่วงหัวค่ำแล้ว มันก็เลยตอนเช้าบ่ปานใด คือว่าล่ะ มันบ่เหลือเนาะ ก็ให้มันกินได้ตอนเช้า เหยื่อบ่เหลือ อันนี้ช่วงหัวค่ำได้นี่ก็ได้ <laughs> มันอันเซ็ตบ่กองดองละ สาวเพียวก็เลยใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อันนี้พวกปลาเข็งปลาน้อย อันนั่นละ อันนี้นะ นี่ เทให้เบิ่งเลย นี่ อันนี้นะ ปลาเข็ง กินดีดี ปลาดุกอุยตัวนี้ มันเริ่มร่อแร่ มันกินลึกเนาะ ปลดยาก มันเลยแบบใส่ตู้เย็นไว้ นี่ อันนี้ ยามกลับหัวค่ำ เกินคาดอยู่ เหยื่อขี้กระเดือนนะ ได้ปลาค่อตัวใหญ่ตัวงามเนาะ ได้ปลาดุก ปลาดุกกะหั่นละ ตอนเช้ากะบ่สมบูรณ์ บ่สมประกอบ <laughs> ปลาดุกก็ได้งามแต่ตอนค่ำ เอ้า ยามมื้อเช้าเฮาคอลอคาแลแฮง เนี่ย ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ปลาดุกอุยอีก มันกินลึกพี่น้องเอ้ย แต่เพียงเลยมาบัดนี้ ปลดยาก หนึ่ง สอง <laughs> กะโลกะแลตอนเช้า เหยื่อมันบ่เหลือ เหลือกะ อันพวกมันถืกกะ กะปูกินจนร่อนเบิด สี่ห้าหก สี่ห้าโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า เอ้า นี่ปลาเฮากับหลายอย่างปนกันเนาะพี่น้อง เหยื่อขี้กระเดือนก็ได้หลายแบบหลายแนวหลายอย่าง ปลาน้อยปลาใหญ่ปนกัน ปลาน่ะหลายหลาย สวบจมจามจมจามอยู่ ทันได้เหยื่ออันเขียด เหยื่อที่มันแบบว่าเหยื่อลอยเหยื่อเป็นนะพี่น้อง คือสิกินดีอันปลารุ่นพวกนี้นะ ปลาค่อปลาหยัง ปลามันขึ้นไฮ่นาแล้ว มันเริ่มกินยามหัวค่ำ ถ้าเป็นอันอาหารน่ะ อาหาร ถ้าเป็นเหยื่ออันขี้กระเดือน แต่เพียงว่ายามแล้วก็เอามาเลย กู้มาเลยเนาะ เพราะว่าวางไว้มันก็ร่อนคือจังซี่ละบ่ มันกินยามหัวค่ำหลายแล้ว เฮาก็ยามแล้วก็กู้มาเลย มันจั่งบ่เมื่อย ถ้าเป็นเหยื่อลอยก็สิไคอยู่ดอก เอาพี่น้อง สาวเพียวก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ตากล้องน้อยแล้วก็สิอันไปแต่งตัวไปโรงเรียนเนาะ สาวเพียวก็สิได้อันตั้งกล้องถ่ายเอง เฮ็ดแนวกินก็ได้ ตากล้องน้อยไปโรงเรียนก่อน นั่นแหละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูใด นั่นแหละ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี